สบายดีพี่น้อง เข้าสวนอีกแล้ว สวนที่หนึ่ง สวนที่สอง
นั่นนั่นนั่นพวกไม่ตีอยู่มา ใช่ตัวเก่าตัวนี้นี่นี่
ปิวปิวเห็นงานได้สิถ่ายลงติ๊กตอกได้นี่นะปิว ไม่ถ่ายยายจอนเบิ่ง
ให้เจ้าอีถ่ายลง YouTube
ถ่ายลงติ๊กตอก
มือนี่เขาลงติ๊กตอก
ไทยไทยไทยสิอันงาม
เออถ่ายจังถ่ายแน่บัดแล่นซะก่อนแน่ตั้งกล้องไว้ซื่อๆ
นี่ ไม่เห็น
ยาใส่ตัวเก่านั่น
สิหาเพลงก่อนหาเพลงใส่ติ๊กตอก
เธอล่ะไปก่อนไม่เสียงเธอไปก่อน ไปก่อน ไปก่อน
ไปการไป
ที่ไปจากงานเสร็จจุดจุดจุด
เข้ากับสิยาง
มาใหม่มาทอดอันนี้อย่าพ่ออย่าพ่อจับหิ้วมันจะจิ้งอร่อย
เบิ่งเบิ่งฟองลงนี่ไปเดินประกัน เบิดสำนัด สมองสมองอีปิวนะเบิดสำนัด บ่พาออกไป
เล่นเลยบ่
มันใหญ่กว่า
เอาจับ แลน
โบเล่นได้ไม่ใหญ่จอนเลย
อย่าเอาขึ้นสูงเอาลงมันทอกันเอาลงมันทอกัน
ว่าเหมือนเลยเนาะ
ย่างไปเบาะข้างในสะแฟตเพอขึ้นไป เพอไปแล้วเราจังจะตัดอยู่ที่
เอาเฮ็ดเปียกเฮ็ดเปียก
การแล้วก็คันที่รู้ต่อไปที่นี่
เห็ดเวียกเห็ดเวียกงานเมา เออพอแล้ว พอแล้วยายจอน ยาวโพดหรอปะจัก เพื่อขังนั่นขังนี่ว่ายาวดอก เออ
อีปิวก็อีซ่อนกับเป็นอันนั้นเนาะไอ้แคท ว่าอีปิวก็อีซ่อนกับเป็นผู้อันเสียไม่
เออ อันนี้มันเหนียวมากเลยนะการ
เขาจับเมื่อวานเขาจึงจะจับ
บ่เอ้ยจับเสามันผีเอ้ยบ่คิดว่ามันสิเยิ่มลง
นั่นแหละยังวะ
แต่เก่ามันบ่เยิ่มลง ไปนะแม่
บอกอีปิวได้ครูตัวนะ
พื้อมานะแม่
เล่นรถปิว มาเลยจากอันเสียไม้ที่เดียวปะวะ
บ่แล้วเสียไปน้ำแล้วแล้วแล้วก็แล้ว
บอก
มันสวนหลุมกับสิปูเด้
ทำยังไงแคท
เออ
อ้าวเห็นเวียกทุกคน
โอ้ไปเจ้าน่ะละเหนียวสั่นเนี่ย จับเสา ปูเพยาง ปูแล้วผัดงามเนาะ
เอาเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียก
งานเมางานเมา
มื้อแรกสิพาไป
บ่แล้วเห็นงานเมาน่ะได้ยายจอนจ้างรายวัน <laughs> ยายจอนจะจ้างข่อยรายวันบ่สิอยากให้ข่อยเฮ็ดเมา เฮ้อ จ้างข่อยรายวันบ่สิอยากให้ข่อยเมามันเป็นไปบ่ได้ ปูผายางแล้วเลยพี่น้อง เกอะ มันเป็นอะไร เป็นอะไรอันการ มันเป็นอะไร
จากมันจะเป็นแนวไหน
ในสาย
ถ้าแบบ มันนั่นอันนั้นเจาะมันโคตรแล้วมันเหนียว
ตัวไหน
นี่นี่ไก่เจ้านี่เด้นี่ นี่คู่ห้าตัวนี้ ต่อ ต่อไปกับคู่เขา
กูของห้าทำอินหานาสอน ทุเรศแห้งดีเนาะ
เป็นหย่อมอยู่เนาะ
เออ
ขาหนึ่งนะ
คือ คือปูเถา
เราให้นั่ง เนี่ยเรายังไปหาใหม่ ใหม่เลย เออลงกระดาษก่อน หาใหม่มาเห็นนั่นนั่นแล้ว ไม่มาให้เราก็ยังไงมันกัน แล้วว่าให้เราว่าให้นั่งค่ะ
เราให้นั่งดิ้นเราไม่ได้ให้นั่งถา
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งกัน ไปกันบ่รอด อยากมาบ้านอยู่กับแม่ยอม นี่บะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยในการเหตุงาน
เห็นกล่องเลยแอคใส่ยาเด้อ สุดท้ายกันแล้วเห็นยังอีเนาะบาดเนี้ย
สุดท้ายก็แล้วผายางกระเบิด
พยางยัง ยังเหลือน้อยเดียวหนึ่งบอกอันนั้นให้เขา แถวนึง ในห้องอยู่เดี๋ยวแค่ ก็ให้มัดอันนี้ซอยไปแล้ว
ละหมาดบ่
ขนาดละหมัด
เอื้อยบ่ถึง
อะไรไพ่บอกเกิดมาเตี้ยมาแบ่งอันน้ำเฮาแน่
ได้เหยียบคู่เลยเอ้ย
น่าเหยียบคู่บ่
เนี่ยเราเหยียบคู่ มัดซอยมาเมจอน บ่พี่คอยกั้นเขาอ่ะ โอ้ยมันว่าไปได้นี่งานก็ได้
อย่าจ้อนข่อยบ่ถึง <laughs> อย่าข่อยยอมต้นน่ะข่อยบ่ถึง ข่อยบ่เทิงข่อยนั่งให้กำลังใจข่อยบ่ออกป้าดอก
ปาดวันที่นี่ก็ว่ามันคนทางเนาะ
อ้าวบ่เทิงเนาะ
เรือขึ้นค่อย
ปีนนี่นี่
ปีนขึ้นไม้ไผ่นี่นี่
ย่างตามมันสายลวดนี่บ่
คุยไป
การการพี่
เอาเอาเนี่ย เอาเอาไปบัตร
เบิ่งหลายตามในจอมาได้เราหมัดไปห่อเหลือไปห่อเหลือ ห่อละหมัดมันก็เลงไปตามนั้นนี่ละ
ลิง
เบิ่งหลายห่อมองผู้เราหมัดนะ
เหลียบลิงนะเปียว
จ้องไปตามกันนั่นละ
เล่งเอาไป
ลิงเข้าข้าง
ถ้าถือเอาจุดเลยวะ
นะ ให้มันลิงกันไป
ตัวเตี้ยเราไปให้มาเราให้มาตัวตัวสูง
ตัวชูงอ่อนๆต้น
อย่านะอยากหมัด
หมายถึงเราให้มัดแต่ฝั่งเบื้องนี้ เราบ่ให้มัดฝั่งเบื้องนั้น โอ้ยคำ
โอ้นี่กบอ่อนบ่ที่แดด
เออแพ็ค
อ่อน
คำปิวเอ้ย
กบอ่อนก็หมด
โอ้ยคำปิวมันออกปากคาบตอกผู้ เก่งปานหนูซิ่งแท้
กระบะมาแล้วก็แบบ ฟอดไม่ถึงนะ ฟอดเกิดมาเตี้ย อย่าพลาดมากจะเอาสำลีเปะ มัวทำนี้อัน นี้ ถึงบ่ พี่เจียวกับบ่ถึง
เหยียบขากลายปิวคู่หมักผีกนะ
เอาไปเอาอะไรนั่น
นี่แหละพี่น้องงานกะสิประมาณนี้เนาะ มันเบิดแล้วยายจอน ยายจอนมันเบิดแล้ว ความสูง อย่าให้คอยสูงเด้อบ่